ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกองค์หนึ่งครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ เหรียญนี้ผมได้เมื่อ วันก่อนนะครับผมได้ไปร่วมบุญมหากฐินนะครับที่วัดป่าเขาดินวนารามนะครับพี่น้องครับ ครับก็ พอดีไปเจอพี่ท่านหนึ่งครับผมแกมานั่ง ปล่อยพระหรือว่าให้เช่าพระนะครับ ไม่เช่าพระผมก็ไม่มั่นใจครับผมว่าเป็นของจริงหรือของเก๊นะครับ เดินเข้าไปหาพี่เขา แล้วก็ได้ ข้อมูลมาครับผมข้อมูลชัดเจนนะครับพระองค์นี้แกได้มาจากวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมพระธาตุหมื่นหินกาฬสินธุ์นะครับเป็นวัด วัดแรกนะครับผมที่ หลวงปู่พระมหาศิลาท่านได้จำพรรษานะครับอยู่ที่วัดแห่งนั้นนะครับก็คือวัดพระธาตุหมื่นหินนั่นเองนะครับพี่น้องครับ คือพี่ท่านนี้แกได้ บูชามานะครับเมื่อปีก่อนนะครับผมเมื่อปีก่อนช่วงหลวงปู่ยังไม่มีกระแสดังในยุคเหมือนยุคปัจจุบันนะครับ แกได้บูชามา กับวัดแท้ๆนะครับผม ได้ข้อมูลมาแล้วครับได้มา10เหรียญนะครับผมแกได้บูชามา10เหรียญ นี่ไปเจอพอดีครับเมื่อวันก่อนผมไปบุญกฐินก็ได้เช่าหาบูชามาเหลือองค์เดียวนี่ครับเหลือเหรียญเดียวนะครับผมเหลือเหรียญเดียว ที่แรกก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับผม พอได้แกะดูเนื้อหามวลสารแล้วเป็น ของแท้ครับผมแท้นะครับเช็คมาแล้วนะครับ ครับมาพร้อมตลับครับ พร้อมกล่องนะครับผม เห็นไหมครับกล่องใส่ก็จะ ชำรุดหน่อยนะครับตรงนี้จะหลุดนะครับผม นี่ครับกล่องก็ยืนยันนะครับผมว่าเป็น ออกจากวัดแท้นะครับรุ่นบารมีสิริจันโท รุ่นปั๊มเงินปั๊มทองโอ้โหชื่อ สุดยอดมากครับชื่อผมชอบมากครับผมคำว่าปั๊มเงินปั๊มทองนะครับชอบตรงนี้แหละ ครับผมแล้วก็เขียนด้านล่างก็เป็นหลวงปู่พระมหาศิลานะครับสิริจันโทพิธีเสาห้านะครับพิธีเสาห้าออกวันที่11กันยายน2564โอ้ ผ่านมาก็เป็นปีลึกนะครับเป็นปีลึกอยู่นะครับผ่านมา3ปี นี่ก็ปี67ผ่านมา3ปีก็ถือว่าเป็นเหรียญยุคแรกนะครับผมปี63 64เป็นเหรียญยุคแรกของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ มาพร้อมซีลครับกล่องเดิมนะพร้อมซีล พี่ท่านนี้แกยังไม่แกะนะครับผมยังไม่เคยแกะนะครับผม เพราะว่าแกเป็นพูดง่ายๆคือแกเป็นพ่อค้าแหละครับพ่อค้าแต่แกก็ศรัทธาหลวงปู่พระมหาศิลา แกไปเช่าหาที่วัดตั้งแต่เมื่อปีก่อนนะครับผมตั้งแต่กระแสยังไม่ดังเหมือนปัจจุบันนะครับผมพอดีเหลือเหรียญเดียวนะครับผมก็ได้เช่ามาเลยครับผม แกเช่ามา10เหรียญ มีคนบูชาไปแล้ว9เหรียญเหลือแค่เหรียญเดียวนี่ครับเหลือเหรียญเดียวครับเป็นความโชคดี หรือว่าเป็นความบังเอิญของผมมากนะครับผม ได้มาเป็นเหรียญ ดูแล้วเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผม ทองแดงรมดำนะครับน่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเพราะว่าในกล่องไม่เห็นเขียนบอกครับว่าเป็นเนื้ออะไร เป็นเนื้อทองแดงผมดูแล้วเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนะครับ ส่วนนี้เป็นทอง ฝาบาทหรือว่าทองทิพย์ อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับผมแต่ส่วนตัวคิดว่าเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับหน้ากากทองทิพย์นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามมากครับผม ดู นะครับเนื้อหามวลสาร นะครับเมตตาหลวงปู่นะครับยังโอ้โหยังกับมีชีวิตจริงนะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าเหรียญที่แกะได้ โดนใจเหรียญที่มีชีวิตจริงๆ นะครับเหรียญแกะต้องชมคนที่ออกแบบนะครับผมออกแบบบล็อกหรือว่าแกะแม่พิมพ์นะครับ แกะออกมาโอ้โหเสมือนจริงมากนะครับพี่น้องยังกับเข้าเครื่องเลเซอร์สแกนเลยนะครับ ดูหางตาหลวงปู่นะครับเป็นเส้นๆนะครับผมเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ขอบตาริมขอบตาท่านเม็ดลูกตาท่านเห็นได้ชัดมากเหมือนกับท่าน มองเราจริงๆนะครับเหมือนกับ <laughs> เป็นองค์จริงครับพี่น้อง เหมือนกับหุ่นขี้ผึ้งเลยนะครับ ดูปากหลวงปู่นะครับผมยังเป็นเส้นนะครับผมแกะได้ออกมาเหมือนเป๊ะเลยครับเหมือน เนื้อคนจริงๆเลยนะครับผม ดูเส้นหน้าผากเห็นคมทุกอย่างทุกจุดคมชัดหมดนะครับ นี่ครับเป็นหน้ากากทองนะครับพี่น้อง หน้ากากทองดู กีบจีวรของท่าน นะครับ เป็นแท่งเป็นแท่งนะครับเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับผมคมแกะได้คมมากนะครับ นะครับ สังฆาติตรงจุดสังฆาติจะมีเส้นด้วยนะครับผม เส้นวิ่งนะครับวิ่งพาดขึ้นไป ตรงซอกคอหลวงปู่นะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นหนึ่งครับผมวิ่งขึ้นไปนะครับผม อันนี้เกิดจากแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์ แต่ไม่ทราบจำนวนนะครับว่า เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนี่ครับหน้ากากทองสร้างจำนวนเท่าไหร่นะครับผมต้องขออภัยพี่เพื่อนด้วยนะครับ ครับตรงจุดนี้ก็ เขียนคำว่าหลวงปู่พระมหาศิลาครับหลวงปู่มหาศิลาโอ้โหตัวหนังสือแกะออกมาได้สวยงามมากนะครับ ตัวหนังสือเล่นหัวเล่นหางมากนะครับ หลวงปู่มหาศิลาโอ้โห ต้องชมคนแกะบล็อกครับแกะได้สวยงามมาก ดูด้านหลัง ไม่ต้องแกะซีลก็พอรู้เรื่องนะครับว่าเป็นพระแท้ดูยังไงนะครับ นี่ครับด้านหลังครับผม ด้านหลังมีห่วงด้วยนะครับเพราะว่าเหรียญออกปี64นะครับผมออกปี64ดูความคมชัดของยันนะครับอักขระยัน โอ้โหยันสวยงามมาก โอ้โหยันอันนี้เขาเรียกยันอะไรเนาะ ผมเห็นสักนะครับผมตามแผ่นหลังครับเห็นหลาย ผู้เฒ่าผู้แก่ครับผมสักตามแผ่นหลัง เห็นหลายคนหลายท่านนะครับสักยันลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่ครับยันลักษณะแบบนี้นะครับที่คนเฒ่าคนแก่ชอบนำไปสักบนแผ่นหลังครับ แผ่นหลังหรือว่าแผ่นไหล่หัวไหล่นะครับส่วนมาก ตรงจุดนี้ก็จะมีการต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดเป็นรูปสังนะครับผม เป็นรูปสังนะครับพี่น้อง นะครับตอกโค้ดออกมาได้คมนะครับไม่ใช่เลเซอร์นะครับตรงจุดนี้นะครับ มีการตอกนะครับผม ดูยันซ้ายขวาสวยงามมาก ตรงกลางก็จะเขียนพระ มหาศิลาสิริจันโทนะครับรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับผมเหรียญรุ่นบารมีสิริจันโท code number เป็นเลเซอร์นะครับเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งเลเซอร์มีทั้งการตอกนะครับผม เลเซอร์ก็ต้องดูดีๆนะครับของเก๊ก็มีนะครับพี่น้อง เลเซอร์อันนี้ดูง่ายครับผมดูการ เลเซอร์สแกนครับเห็นไหมครับ มันจะมีความเรียบ ความคมนะครับผมของเม็ด ของเข็มเลเซอร์นะครับผม มีการ ตั้งโปรแกรมออกมาให้ละเอียดนะครับผมเห็นไหมครับตัวเลข มันขึ้นอยู่กับเลเซอร์ครับผมมาที่ผมเคยเห็นนะครับเป็นบล็อกเลเซอร์เก๊โอ้โห ตัวเลเซอร์ตัวเลขจะไม่คมอย่างนี้นะครับ จะไม่เป็นระเบียบอย่างนี้นะครับผม ถ้าของเก๊นี่จะแหว่งซ้ายแหว่งขวานะครับจะไม่เป็นระเบียบจะไม่คมอย่างนี้พูดง่ายๆจะไม่คมนะครับผม ถึงจะเป็นเลเซอร์ก็ยังพลาดอยู่นะครับพวกของเก๊ส่วนมากจะเขียนอาจจะตอก ตัวเลขจะไม่คมจะไม่สวยงามแบบนี้นะครับผมครับเป็นระวังให้ดีนะครับผมเหรียญเก๊ออกมาแล้วนะครับ ครับ 2053นี่คือโค้ดเลเซอร์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่2053นะครับ ตรงนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย มหาพิธีพุทธาภิเษกนะครับ พิธีเสาห้านะครับผมนี่ครับ พิธีเสาห้า11 กันยาครับ11 กันยา2564 11 กันยา2564นะครับพี่น้องครับปี64ปีลึกมากนะครับ ปีลึกมากมาดูคมขอบข้าง ขอบข้างนี่คมกริบเลยนะครับ เห็นไหมครับ ความคมของขอบข้างเห็นไหมครับ เป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนนะครับดูการตัดนะครับผม ตัวตัดคมมากนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ขอบข้างไม่ต้องพูดถึงความคม มันติดซีลนะครับติดซีลก็ต้องส่องยากหน่อย วันนี้อากาศดีนะครับลมทั้งวันเลยนะครับผม นะครับขอบข้างครับ ดูขอบข้างครับผมไม่ต้องส่องขยายก็ได้นะครับ ดูตาเปล่านะครับ นี่ครับขอบข้างการตัดขอบข้าง จะไม่ เหรียญจะไม่ตัดขาดทีเดียวนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม มันจะเป็นตัดคล้ายๆกับตัดลงมาครึ่งหนึ่ง แล้วตัวนี้จะเป็นรอยคูดนะครับรอยคูดจะมีตามดนะครับริมขอบข้างด้านนี้ด้านหลังนะครับผม ส่วนด้านหน้าจะขาดทีเดียวนะครับผม ผมคิดว่าตัด น่าจะตัดจาก ด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ ตัวตัดนะครับผมน่าจะตัดลงมาอย่างนี้นะครับ ตัดหน้าลงมาหลังนี้นะครับผมตัดด้านหน้าองค์พระลงมาข้างหลังนะครับ ตัวบล็อกตัดนะครับผมดูการตัด ตรง ขอบนี้จะ ตรงขอบนี้นะครับ จะเรียบละเอียดนะครับผม พี่น้องสังเกตไหมครับ ตรงขอบตัดด้านหน้านี้จะเรียบนะครับ ตรงขอบตัดด้านหลังจะเป็น รอยตามดเป็นขุยๆนะครับผมจะไม่เรียบเป็นหยาบๆนะครับ ก็แสดงว่าตัดหน้าลงมาหลังใช่ไหมครับ ตัดหน้าลงมาหลังแน่นอนนะครับผม นะครับ ตรงพื้นเหรียญตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งนิดนึงนะครับ เป็นแอ่งนิดนึงนะครับผม นี่ครับ เส้นขอบ เขาเรียกอะไรนะขอบข้างครับผมจะเรียกขอบข้างดีกว่าใครจะ <laughs> เรียกเส้นขอบรัศมีก็แล้วแต่ครับผมจะมีความเรียบนะครับ จะมีความเรียบนะครับพี่น้องครับ ของเก๊นะครับของเก๊จะไม่เรียบนะครับผมจะไม่เรียบคือว่าจะไม่ละเอียดนะครับคือว่าจะไม่ละเอียดพูดง่ายๆคือไม่ละเอียด ของเก๊จะแหว่งครับผมเป็นการตวัดเป็นการแหว่งซ้ายแหว่งขวาไงไม่รู้ผมเคยเห็นแล้วครับของเก๊ <laughs> เห็น พี่เพื่อนเอาลงหลายช่องนะครับของเก๊เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ไม่มีเหรียญจริงมาให้ดูนะครับผมมาให้ชมนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับนี่สังเกตง่ายๆขอบข้างครับผม เป็นบล็อกอาจจะเป็นการ ตัดออกมาเห็นไหมครับแกะไม่พิมพ์ออกมาจะเรียบนะครับผมเหรียญแท้จะเรียบอย่างนี้ครับมีความเก็บรายละเอียดนะครับผม ดูห่วงเห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลัง ด้านหลังของเหรียญ ครับจะเป็นรอยเส้นๆตามวงครับผม ตามวงของห่วงตามพื้นของห่วงครับจะมีเป็น คล้ายๆกับเป็นมนๆเป็นคล้ายๆกับรอย อะไรล่ะ รอยเกียร์นะครับคล้ายๆกับรอยเกียร์นิดๆนะครับเป็นเส้นๆต้องกล้องขยายส่องถึงจะเห็นนะครับพี่น้อง เก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับเหรียญคมชัดลึกต่อโค้ดเลเซอร์ อันนี้เป็นโค้ดเลเซอร์นะครับมันจะมีทั้งโค้ดเลเซอร์จะมีทั้งโค้ดตอกนะครับพี่น้อง ตัวสัง ส่วนมากจะมาอยู่ด้านซ้ายนะครับผมส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผม จะมีการต่อโค้ดสังนะครับไม่ใช่เลเซอร์นะครับ ถ้าเป็นเลเซอร์ผมคิดว่าเก๊แน่นอนนะครับผม ต้องมาอยู่ด้านซ้ายนะครับตัวตอกส่วนมากจะอยู่ด้านซ้ายนะครับผม ถ้าเป็นด้านขวาผมไม่เคยเห็นด้านขวาครับผมจะเจอเคยเห็นแต่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านซ้ายครับผมที่ ต่อโค้ดสังครับ ถ้าเป็นเลเซอร์ผมว่าเก๊แน่นอนครับผมส่วนมากด้านหลังจะตอกเอานะครับใช้ตอกเอาสำหรับสังนะครับพี่น้องครับ ครับสวยงามมากครับเป็นเหรียญที่ดูง่ายครับผมเหรียญแท้ดูง่ายจากวัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการโชคดีของผมนะครับผม เห็นพี่ท่านนี้แกมาลงให้คนบูชา คือผมเป็นเจ้าแรกผมเป็นคนแรกครับผมเพราะว่า แกเอา เพิ่งเอาของลงเพิ่งขนโต๊ะขนหลังไปกลางโต๊ะได้ ยังไม่ถึง10 นาทีครับผมก็เดินไปเช่าเลยนะครับผมก็เดินไปเช่า คือได้ไปพูดคุยกันนิดนึงผมก็ หน่อยนึงนะครับผมก็ได้เช่าหาบูชามาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการโชคดี เป็นบุญวาสนาที่ผมได้มานะครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมเหรียญรุ่นนี้ผมไม่มีนะครับปี64นะครับผมเหรียญรุ่นบารมีสิริจันโทแต่ผมมีอีกเหรียญนะครับเป็นเหรียญรุ่นเสริมบารมีเนื้อฟ้าบาทอันนั้นก็ปี64นะครับผมแต่เหรียญรุ่นนี้ผม ถือว่าเป็นการโชคดีของผมนะครับที่ได้เช่าหาบูชาจากพี่ท่านนั้นมาและก็เป็นรายแรกนะครับผมถ้าผมรออีกนิดนึง รอสายๆกว่านั้นหน่อยนะครับผมว่าเสร็จแน่มีคนเช่าปูหาบูชาไปแน่ไม่ได้ตกถึงผมหรอกนะครับพี่น้องครับ พอดีผมถือว่าโชคดีมาแต่เช้าก็เลยมาทันพอดีเลยครับเหลือองค์เดียวครับผมถ้าปล่อยให้สายคนนั้นคงเสร็จเขาแล้วเสร็จคนอื่นเขาไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายขอบารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทครับผม จงปกปักรักษาพี่น้องให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ท่านใดที่ อยากหมดหนี้หมดสินท่านใดที่มีหนี้มีสินก็ขอให้ปลดหนี้ปลดสินไวนะครับผมท่านใดที่ไม่มีหนี้มีสินอยากจะร่ำจะรวยเพิ่มไปก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับผมให้สมกับ บารมีหลวงพ่อท่านนะครับผมว่าให้หมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานนะครับผมแล้วก็จะสำเร็จเองนะครับพี่น้องครับ แล้วก็จะรวยเองนะครับพี่น้องครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ
จันเอ๋ยจันจ้า